พญาบาน้าสาบมาน้ามาถอดละบ่เดียวเนาะง่าย่าันมานัาทำไดเขาเอาทำนักนอกพยาบาลนอกเพราะว่าเธอ่อไการเสียเวลาเขาเสด็จเปิดง่ายเลยเนาะผ้าที่ล้างกับซั่งที่ร้างนอกพยาบาลนอกมาทำไดเอาสำานักละบาชิแล้วเอาชิเอเอ มิจัาการเพน่ะอ่อะเ่ไหนว่าเผยแพลงไอ้บ้าห้าฟังเนาะข้าพเจ้าในกระเซานั่งสมเงาซาลีเนาะที่ไหนรับเกียรติมาเป็นเอ็มซีนอมิได้มาเผยแพลงไอ้พี่น้องเฮาฟังในมือนี้เพราะว่าสิเป็นเรื่องพุยเพราะว่าสิเป็นผลิตภัณฑ์เนาะของบริษัทฟาสโกลาเฮา เพราะว่าในบ้านนั่เพิ่นนี่แนวไรเนาะเฮาสิได้เก่ามานี่เนาะพี่น้องเฮ็ดส่วนนี่กาแฟ่เป็นแนวไรเนาะบ้านเราน้องสาวบ้านพลีดอนมาเดอดรุกนี่ดอกไรดูเพราะว่ามิจฉาการ์ดนหมู่นน้อสิเด็มากพูดแพร่พี่น้องได้รับฟังน้องกะตองอย่างไห้ฟังให้มันจบน้องขั้น่าจบแล้วกั ยังใ้เอาไปรั่ใส้ในวัตถุทานนอเพราะว่าข้าพเจ้าก็ถือขึ้นการนอจ้างในเขามากวองในบริษัทพัชโกดาเพิ่นในเข่ามาเป็นสมาชิกเพราะว่าเท้ากันในนั่ใสกบาลีเพราะว่าสิเป็นผู้เมียเพราะว่าสิเป็นผู้นากบาลีบริภัท์ประกบาลีเท้ากัไในเขามากเป็นตัวแทนนั้เพิ่น ก็ได้ยัให้พี่น้องห้ามนี่ไหนมางห้าฟังให้มันจบเพราะว่าแม่ม่มนาอาจารย์จะ็นถึงโน้ตไปเสด็จห้าไปแผ่ห้าฟังแลางกายห้าเอาไปน้ำใส่เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะงทานเสด็จพงศ์กับอิจฉากรคนต่อไปเนาะงเสด็จ เราเป็นการเสเวได้นาเข้าเสด้เปิดงาน้าน้อพ่อพ่อพี่น,อน้อข้าราชการเขากัเปิดงาน,นา้น้อเฮี้ยทานได้บ้างนะครับธนาสมสาชิษฐ์ธได้บ้างนะครับเลขาผาป่านะครับสมาชิกทุกทานนา้สรีห้าังหาซุ เสียบบเพ็การเซฟิลาก,กับอกับอิจากรคนต่อไปเนาะเมิมกามาลาเสียงบสักกนอยเงนก็นจะาายังไงล่ะจะเขไหสิเ่อง pe了 <laughs> xã的